เอาไปเฮ็ดอันต้มยำ ต้นเดียวก็พอละ
มักเล่นเหลือยามหนาว
จดหมายหักให้แม่ซันเด้กับพ่อแม่ ได้คนละอัน เนาะเพิ่นนั่นเพิ่นสั่งย่ำนักย่ำหนาได้มื้อวานนี่เพิ่นว่าแม่ ยังน้อยๆอยู่ด้วยนี่พวกเจ้า มันหักอากาศหนาวแล้วจักสิได้กินบ่ ตัวนี้มันหน่วยใหญ่แล้วเนาะหน่วยใหญ่แล้วแต่ว่ายังบ่ทันสุกเนาะมันยังแข็งอยู่หั่นนะก็ถือว่ามันยังบ่ทันสุกเนาะ ยังบ่ทันสุก ส่วนเฮาคันใบมันบ่หล่นเฮาก็เก็บใบมันออกหมดสิ เพราะว่าอีกสองสามมื้อมันก็ หล่นหมดเนาะ หมากเดือฝรั่งนี่ อยู่ทางเบลเยียม อยู่ทางเยอรมัน อยู่ทางฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็อยู่ทางเนเธอร์แลนด์สินะคนจะมักกินหลายเนาะหมากเดือฝรั่งเนาะ เพราะว่าส่วนหลายหมากเดือนี่ มันมาจากประเทศอิตาลีและกับประเทศสเปนนะมันมีหลายนะ มื้อนี้แม่โลล่าอยู่เฮือนกับพ่อโลล่าสองคนแม่ตู้สิมากินข้าวนำโลล่ากับจูเลียไปอัน ไปตั้งแคมป์ ไปเข้าค่ายลูกเสือ ก็เลยมีแต่สามแม่ลูก แม่ตู้ พ่อโลล่าแล้วก็แม่โลล่า อันใส่สีไคร้หลายๆกับข่านะ ข่าหันข่อยบ่มี แล้วมักหอมสีไคร้นะ โอตู้นี่นะ
Le français, ici, le français. Bien. Dites-moi tout sur Aurélie. Monsieur Aurélie nous a permis de trouver le Seigneur Tout-Puissant. Nous avons failli à Dieu. C'est une insulte envers Dieu. Aurélie a
มักมักเลย พอโลล่าซิมเธอทำอิฐแมนอยู่อัน
Tu as jamais vu.
อยู่บางกอกเนาะเพิ่นไปนอนโรงแรม
T'as vu Aurélie?
แล้วเขาเจ้าแนะนำให้เพิ่นกินอันนั่น
Je, je l'ai vu à l'aurore.
กินต้มยำเนาะมันเป็นอาหารนั่นเด้ เนาะ
On s'est quitté à Souisbrook.
Qu'est-ce qu'il fait?
มันเป็นอาหารประจำประเทศเนาะ
Et tu sais quand il revient?
เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็มักแบบนี้นะแซ่บเพิ่นว่าดิ ต้มยำนี่แซ่บหลายว่ะ
Tu pourras lui dire quand même.
เบิ่งอัน มาเข้ามาในห้องเพิ่นเป็นมื้อวันเสาร์เพิ่นว่าดิเพิ่นมีเซอร์ไพรส์ให้พ่อกับแม่ว่าซั่น <laughs> มาเบิ่งมามาเบิ่งนำกันว่าแม่นอีหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน อันนี้แม่นห้องโลล่าแม่จักหน่อย ห้องลูกสาว นี่เพิ่นว่าให้มาเบิ่งอยู่เตียงเพิ่นว่าซั่นเด้ แล้วเขียนอีหยังนี่ ดีค่ะสบายดี สบายดีหมู่เพื่อนทางบ้าน สองสาวเพิ่นไป ตั้งแคมป์เนาะไปไปตั้งแคมป์ลูกเสือเนาะสามมื้อตั้งแต่มื้อวานนี้ มื้อนี้แล้วกับมื้ออื่นเนาะ เวลาข่อยบ่อยู่บ้าน ไปเฮ็ดเวียกจั่งซี้พ่อโลล่าก็จะไปกินข้าวบ้านแม่เลามื้อวานนี้เนาะก็ตามปกติเนาะคือเขาเจ้าไปกินข้าวอยู่เรือนย่า บ้านย่าข่อยเนาะจะอั่น มีขั้นไดขึ้นไปหาบ้านหั้นนะ ขึ้นไปหาประตู ก็ประมาณ สิบกว่าขั้นเนาะขึ้นไป ใกล้สิประมาณขั้นสุดท้าย แล้วมื่น มื่นขั้นไดญ้อนว่าขาเลา อีกเบื้องเบื้องที่ว่าเจ็บหั้นเนาะที่ว่าข้อยเคยเฮ็ดคลิปอันโตแล้วนี่เนาะ ว่าอัน พอโลล่าเลาบ่สบายเลาเจ็บขานะ ขาเบื้องนี้นะอยู่ซื่อๆมันก็อ่อนแรงลง พอดีแล้วละล้มหัว ยู่ไปขาพัดไปเถือใส่อัน บันได เด็กน้อยฮ้องไทฮ้องว่าฮ้องใส่อั่นพอพอดีแม่ตู้เพิ่นได้ยินเนาะแม่ย่าเพิ่นได้ยินอยู่ในเรือน แม่ย่าข้อยเพิ่นอยู่ในเรือนพู้นเนาะเพิ่นเพิ่นละได้ยินหลานฮ้องหั้นนะหลานทั้งสองคนฮ้องว่าอีพ่ออีพ่ออีพ่อตกคันไดว่าซั่น ย่าก็เลยแล่นฟ้าวแล่นมาเบิ่ง มาเอาลูกชายโจมลูกชายเพิ่นเข้าบ้าน แล้วก็เฮ็ดบาตรให้ ยังว่าโชคดีสาธุยังว่าพระเจ้าคุ้มครอง บ่ตกคันไดพวกเจ้าเอ้ย คันว่าตกคันไดนี่แม่นหัวนอกพื้นเลยล่ะ สิบกว่าขั้นเด้ ข้อยยังว่าโอ้ยยังว่า เป็นอิหยังคือเป็นจั่งซี้น้อ แม่ย่าก็บ่ได้โทรไปบอกผัวก็บ่ได้โทรไปบอกเนาะเพิ่นย้านเราอั่นเป็นห่วงนะย้านเรากังวล ก็บ่มีไผโทรไปบอกข้อย อีกสามมื้อก็แม่นครบสองอาทิตย์ วางวันนั้นวันคานเนาะวันอังคารผ่านมานี่ พอโลล่าไปกลับคืนไปหาหมอเนาะ อันหมอเพิ่นก็ให้ยามาแฮงตื่มอีก ให้ยามามาหลายขึ้น ให้ยาตื่ม แล้วเพิ่นก็ห้ามบ่ให้เราเฮ็ดหยังจั่งซี้ให้เราอยู่ล้าๆ ให้เราพักผ่อนให้พ่อโลล่าพักผ่อนบ่ให้ไปการเนาะ นั่นล่ะมีแต่แม่โลล่าไปการจั่งซี้แล้วก็บ่ให้เฮ็ดหยังเลย ถามท่านหมออยู่ว่าอั่น ข้อยอยากไปฝังเข็มไปอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็ว่าบ่บ่บ่ให้เฮ็ดหยัง ถ้าเบิ่งผลกวดก่อน เพราะว่าเพิ่นสั่งอัน เฮ็ดอันสแกนเนอร์เนาะ สแกนเนอร์กล้ามต้นขาพ่อโลล่านะ นั่นล่ะ บัดนี้อันไปเฮ็ดสแกนเนอร์ ท่านหมอเพิ่นว่า อาทิตย์หน้าเด้อ อันให้เจ้าไปหาหาหมอเจ้าคืน ไปคือวันจันทร์หน้านี้พ่อโลล่าก็ยังพักอยู่ ก็สิกลับคืนไปหาหมอ เจ็บป่วยนี่เนาะ ถ้าเราบ่บ่รู้สาเหตุนะ มันก็คาราคาซัง มันมันก็ใจจดใจจ่ออยากรู้จัก เนี่ยว่าการรอคอยนี่มันมันทรมานเนาะ เราบ่รู้ว่ามันแนว ปวดได้บ่หรือว่าแนวร้ายแรงบ่จั่งซี้เราบ่รู้มันมันสับสนหั้นนะ เว้าไปมันก็ บ่หลับหลายคืนละ นอนลงไปทำอิฐมันก็หลับอยู่ บัดรู้เมื่อขึ้นมาแล้วก็แม่นคืนแล้วก็เบิ่ง อันนั้นทางอินเทอร์เน็ตได้ว่าเออเจ็บขานี่มันญ้อนมาจากสาเหตุอิหยังแบบซี้ คิดไปหลายอันหลายแนวหั้นแหละ สาเหตุมันก็มีหลายหลายๆอัน ที่ว่ามันเฮ็ดให้อั่น คนเราเจ็บหน้าแข้งหั้นนะ ไปห้องการหมู่หมู่ผู้ใดก็ถาม เป็นอิหยังบ่สบายวะอิหยังบ่บ่ได้แม่นบ่สบายดอกมันนอนบ่หลับนอนบ่อิ่ม เบิ่งผัวเบิ่งลูก รับลูกส่งลูก แล้วก็เวียกเรือนเราแหน่เวียกห้องการ บ่อนเฮ็ดเวียกแหน่มันก็หลายอันหลายแนวสุมเข้ากัน เมื่อยแล้วก็บวกกับอันนอนนอนบ่หลับปานใดหั้นนะ คิด คิดฮอดว่าเออย้าน พ่อโลล่าสิเป็นหยังมันบ่มีเวลานะ บัดนี้คันแม่นตอนยามแลงยามค่ำที่แบบว่าเราบ่ได้เฮ็ดเวียกจั่งซี้เราก็มีเวียกเรือน คันว่าข้อยเมื่อยแท้ๆข้อยก็มานั่ง ไป ให้กำลังใจหมู่จั่งซี้ผู้อั่นที่เขาเจ้ามาหาโดนแล้วจั่งซี้ก็พยายาม ถอนถอนไปหาเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อกับหมู่เพื่อน ที่ว่าไปหาช้าว่าซั้นซะเนาะก็อย่าถือโทษโกรธกันเนาะ มื้ออื่นนี่เนาะ พ่อเด็กน้อยก็สิไปรับอั่น โลล่ากับจูเลียอยู่อีกเมืองหนึ่งประมาณนั่นแปดสิบห้ากิโลเนาะ โอ้ย ประมาณนี้ล่ะแปดสิบห้ากิโลจั่งซี้ ข้อยผัดบ่กล้าขับขึ้นนั่นทางด่วนจั่งซี้พ่อโลล่าก็สิพยายามขับรถ ไปรับลูกหั้นล่ะ คันว่า ก็เบิ่งตัวจริงเนาะ คันว่ามื้ออื่น เลาขับรถบ่ได้จั่งซี้หรือว่าเลาบ่มีแรงหรือว่าเลาเมื่อยจั่งซี้เราก็สิ ได้ฮึด <laughs> สิได้ขึ้นขับรถเอง ขึ้นทางด่วน อุ้ย บ้านเมืองเอ้ย ข่อยละคิดบ่ออกมื้ออื่นนี่นะ คันว่าพ่อโลล่าแล้วว่าข่อยอั่นข่อยรู้สึกว่าข่อยสิขับบ่ได้แล้วจั่งซี้ก็สิเฮานี่แหละเนาะสิขับ ตั้งแต่เสังใบขับขี่มาได้ใบขับขี่มาขับขึ้นทางด่วนบ่ขึ้นเลย ตั้งแต่ได้ใบขับขี่มาข่อยบ่ขึ้นทางด่วนจักเทื่อเลย <laughs> ข่อยย้าน <laughs> ข่อยย้านเนาะมันเฮามาได้ใบขับขี่ตอนเฒ่าเลยบ่จักจั่งใดก็บ่ฮู้จัก ขอขอบมกขอบใจนำหมู่เพื่อนทาง YouTube แล้วก็ทางอั่นหมู่เพื่อนที่มาจาก Facebook เนาะที่ว่ามาให้กำลังใจอั่นแม่โลล่าแล้วก็มาให้กำลังใจครอบครัวของแม่โลล่าเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มันก็คือลาภอันประเสริฐคือเพิ่นว่าล่ะเนาะ เอาละแล้วก็สำหรับผู้ที่ค้าขายก็ขอให้ซื้อได้ขายหมาน ผู้ที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ขอให้มีแฮงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทุกมื้อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ถ้าเราบ่มีแฮงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเงินก็บ่มี <laughs> แถมราคาเครื่องก็ขึ้น ฝากหมู่เพื่อนกดไลค์กดติดตาม ให้กับครอบครัวของพวกเราเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เฮ็ดคลิป <laughs> ก็คือแม่โลล่านี่แหละเนาะเฮ็ดคลิปอัน เล่าเรื่องชีวิตการเป็นอยู่ของ มาดามฝรั่ง ที่มาอยู่กับสามี อยู่ต่างแดนเนาะเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับหมู่เพื่อน ที่ จะเดินทาง สายมาดามหรือว่าหมู่เพื่อนที่อยู่ทางบ้านว่า ชีวิตของมาดามแต่ละคนมันเป็นแนวใดเนาะ จั่งซั้นมื้อนี้ก็ขอลา หมู่เพื่อนไปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย.